สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณที่กดเข้ามารับชมนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดเข้ามารับชม กดติดตาม แล้วคอยกดถูกใจให้กำลังใจกัน ถือว่าเป็นกำลังใจอย่างมากเลยนะครับ ในการทำเนื้อหา หากจะพูดถึงตะกรุดอันดับหนึ่งนะครับ เราก็จะต้องนึกถึงตะกรุดของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ มาดูตะกรุดโสฬสมงคลของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ผมขอพูดถึงประวัติของหลวงปู่เอี่ยมคร่าวๆนะครับ เพื่อระลึกถึงและเชิดชูครูบาอาจารย์ และเป็นข้อมูลในการศึกษา หลวงปู่เอี่ยมปฐมนามหรือปฐมนามนะครับ ท่านเกิดเมื่อปีพศสองพันสามร้อยห้าสิบแปด อุปสมบทปีพศสองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด และมรณภาพปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า นะครับ จนถึงตอนนี้นะครับ พระปิดตาและตะกรุดที่ท่านทำนะครับ ก็จะมีอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปีเป็นอย่างน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องประเมินความเก่าของตะกรุดตามช่วงเวลาดังกล่าว การสร้างวัตถุมงคลของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ตามคำบอกเล่า ก็จะเป็นวาระการทำนุบำรุงเสนาสนะภายในวัด ผู้คนที่ได้วัตถุมงคลของหลวงปู่เอี่ยมในสมัยนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระปิดตาหรือตะกรุดต่างก็มีประสบการณ์มากมายนะครับ จนเป็นที่ต้องการของคนในสมัยนั้นนะครับ จนถึงตอนนี้เลยนะครับ ตะกรุดโสฬสมงคลจะมีการลงเลขยันต์นะครับ แบบด้านเดียวแล้วก็ทั้งสองด้าน เอ่อ แล้วก็จะทำการปลุกเสกด้วยพระคาถาองค์การมหาทมึนนะครับ หนึ่งหมื่น จบ เรียกได้ว่าเป็นตะกรุดที่ครบเครื่องจริงๆนะครับ นอกจากทำการ เอ่อ นอกจากจะเป็นตะกรุดที่ทำยากแล้วนะครับ ตะกรุดของวัดสะพานสูงเองนะครับ ก็จะมีการสืบทอดวิชาต่อๆกันมานะครับ ก็จะมีตั้งแต่หลวงปู่เอี่ยมนะครับ ต่อมาก็จะเป็นหลวงปู่กิน หลวงพ่อทองสุข อาจารย์แปลกร้อยบางนะครับ แล้วก็หลวงตาวาด ยันที่พบนะครับ ที่ใช้ลงอักขระของวัดสะพานสูงนะครับ ก็จะมียันโสฬสมงคลนะครับ ยันไตรสรณคม ยันตีนิสิงเหนะครับ การลงยันในตะกรุดนะครับ ก็จะใช้วิธีการประเมินจากความยาวของตะกรุดนะครับ ว่าสามารถลงยันอะไรได้บ้างนะครับ ตะกรุดของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ที่พบนะครับ ก็จะมีเนื้อตะกั่วถ้ำชานะครับ เนื้อทองแดง มีหลายขนาดตั้งแต่ สอง นิ้ว สาม นิ้ว สาม นิ้วครึ่ง จนไปถึง สี่ นิ้วนะครับ แต่ละขนาดนะครับ ก็จะเป็นตัวบ่งชี้ได้นะครับ ถึงอักขระเลขยันต์ที่จารลงไปในตะกรุด หลักการพิจารณาตะกรุดของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เราก็จะต้องดูลักษณะของตะกรุดนะครับ ความเก่า การถักเชือก การลงรัก ชัญญาเรือ แล้วก็ตัวผงยานะครับ อันนี้คือเป็น เป็นประวัติของการสร้างนะครับ เดี๋ยว ผมนะครับจะสาธิตนะครับ การทำตะกรุดนะครับ ว่ากรรมวิธีการทำตะกรุดว่าเขามีกรรมวิธีการทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้แผ่นกระดาษนะครับ จำลองว่าเป็นแผ่นโลหะนะครับ ทางอาจารย์แล้วก็ผู้ทำนะครับ ก็จะเตรียมแผ่นโลหะตามขนาดที่ต้องการนะครับ จากนั้นก็จะทำการลงอักขระเลขยันต์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตามประวัติแล้วนะครับ เราก็จะจะได้ยินว่า เขาจะใช้เครื่องมือนะครับ ในการช่วยม้วนตะกรุดนะครับ เพื่อให้ม้วนได้แน่นนะครับ แล้วก็ ม้วนม้วนได้ง่ายขึ้นนะครับ เขาก็จะทำการนำอุปกรณ์นะครับ มาวางที่แผ่น ของโลหะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ม้วน อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์อย่างง่ายนะครับ ก็จะเป็นไม้นี่นะครับ ที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเอง ให้เรา จินตนาการนะครับ ว่าเป็นการ ใช้อุปกรณ์ม้วน ม้วนตะกรุด หลังจากที่ม้วนเสร็จแล้วนะครับ ก็ความแน่นหรือว่า หรือว่าขนาดของรูตะกรุดเองนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของไม้นะครับ ของอุปกรณ์นะครับ ที่ที่ใช้ในการม้วนตะกรุดนะครับ แต่ละ แต่ละดอก ในการทำนี้ก็ก็จะมี ความแตกต่างกันไปนะครับ ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับผู้ทำในครั้งนั้นๆนะครับเรามันมันไม่สามารถที่จะเอามายึดได้นะครับ ว่าจะต้องดอกเท่ากันหรือ หรือว่ามีลักษณะ ที่เหมือนกันเลยอย่างเงี้ยครับ เพราะเป็นเป็นงานแฮนด์เมดนะครับ จากนั้นนะครับ ทาง ทางผู้ทำนะครับ เขาก็จะทำการดึงดึงอุปกรณ์ออกจากตัวตะกรุดนะครับ ก็ เขาก็จะดึงออกมานะครับ ช่วงระหว่างที่ดึงนะครับ ช่วงระหว่างที่ดึงอุปกรณ์ออกนะครับ ตัวแผ่นโลหะเองนะครับ ก็จะเกิดการขยับตัวนะครับ แล้วก็ ขยับตัว คลายตัว ตามตามแรงดึงนะครับ ตามแรงดึงของอุปกรณ์ ออกมานะครับ หลังจากที่ดึง ดึงอุปกรณ์ออกไปออกมาแล้วนะครับ ทีนี้ ด้านที่ดึงออกมานะครับ โดย โดยส่วนมากแล้วนะครับ ก็จะปรากฏ ก็จะปรากฏลักษณะ ลักษณะเป็น เป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ ที่ ที่เรามักนิยมเรียกกันว่าก้นแมลงสาบ อ่า ตรงนี้แหละครับ ที่คือที่มาของ เอ่อ ของลักษณะของ ของด้านที่เป็นก้นแมลงสาบ ก็เกิดจากวิธีการ วิธีการทำนี้แหละครับ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะเป็นลักษณะนี้ทุกดอกนะครับ เพราะว่าบางดอกเขาก็จะทำการดึงออกมาได้ ได้เรียบร้อยนะครับ ก็อาจจะมีลักษณะการเคลื่อนตัวแบบที่ของแผ่นโลหะที่แบบไม่ได้แบบชัดเจนขนาดนี้ อ่า อ่าครับ ทีนี้เรามาพิจารณาตะกรุดของสายวัดสะพานสูงนะครับ ว่าเราจะมีหลักการพิจารณาอย่างไรบ้างนะครับ เอ่อ ลักษณะภายนอกของตะกรุดนะครับ เอ่อ การถักเชือกนะครับ ทางผู้ทำนะครับ เขาก็จะมีการถักเชือกเป็นลักษณะเป็นลายเกลียวกระบองนะครับ แล้วก็จะทำการ การขึ้น ขึ้นเสาประมาณสี่ สี่ถึงห้าเสานะครับ แต่ แต่ละดอกก็จะ จะไม่เหมือนกันนะครับ จากนั้นก็ทำการตีเกลียวเชือกลงมานะครับ เป็นลายกระบองที่ซึ่งเป็น เป็นเอกลักษณ์ของวัดนี้เลยนะครับ แล้วก็จะทำการเว้นหัวท้ายเอาไว้นะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าบางดอกก็เขาก็ถักเชือกปิดเกือบหมดเลยนะครับ ก็ไม่ได้เว้น เว้นในลักษณะนี้ทุกดอกนะครับ แต่โดยมากแล้วเราก็จะเห็นการเว้นของให้เห็นทองแดงนะครับ ประมาณนี้ครับ จุดแรกเลยนะครับ ที่เราจะพิจารณาเลยก็คือความเก่าจากสิ่งที่เราเห็นได้นะครับ ของตะกรุด อ่า เราก็จะมาดูจุดแรกเลยก็คือจะเป็นโลหะนะครับ โลหะของดอกนี้นะครับ ดอกนี้จะเป็น เป็นทองแดงนะครับ ทองแดง ทองแดงที่ว่านี่ก็คือเป็น เป็นสำริดนะครับ สำริดก็คือเป็น เอ่อ ก็จะมีโลหะของทองแดงกับสังกะสีนะครับ แล้วก็นำไปรีดเป็นแผ่น เพราะฉะนั้นตัวกายภาพของตัวโลหะเองนะครับ ก็จะมีกายภาพที่เป็นลักษณะเป็น เอ่อ เป็นเนื้อสำริดนะครับ เป็นโลหะผสม เอ่อ ตัว ตัวโลหะเองนะครับ ก็จะต้องมีความเก่าและความแห้งมากนะครับ เมื่อเราส่องลงไปแล้วนะครับ ตัวเนื้อเองก็จะต้องมี มีสีเหลืองส้มแดงนะครับ ที่เป็นกระแสโลหะอยู่ แล้วก็ตัวด้านนอกนะครับ ก็จะมีออกไซด์ ของโลหะคลุมผิวอยู่นะครับ ก็จะมี ขาวอมเขียว แล้วก็มีขาวนะครับ แล้วก็มีส้มแดงนะครับ ขึ้นคลุมโลหะอยู่ โลหะก็จะมีความเก่ามากๆนะครับ หากโลหะที่มีอายุมากแล้วไม่มีกายภาพหรือออกไซด์ที่เป็นลักษณะนี้นะครับ นั่นแสดงว่าเป็นโลหะที่ไม่มีอายุนะครับ แล้วก็ไม่มีความเก่า อาจจะเป็นตะกรุดใหม่ หรือตะกรุดที่ไม่ถึงยุคของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาพิจารณา การลงรักนะครับ ดอกนี้นะครับจะเป็นการลงรัก แล้วก็มีการลงชัญญาเรือเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็จะหากส่องลงไปนะครับ ก็จะเห็นผงยา ผงยาที่อยู่ตามตะกรุดนะครับ แล้วก็จะมีคราบของการใช้งานนะครับ ซึ่งตะกรุดดอกนี้จริงๆอ่ะไม่ไม่ผ่านการใช้งานหนักมามากนะครับ เพราะว่า สภาพของตะกรุดยังยังดูดีอยู่นะครับ แต่ว่าก็อาจจะ มีการโดนคราบเหงื่อคราบไคลแล้วก็คราบน้ำนะครับ สะสมตัวทำให้เกิดสนิมเขียวตัวนี้ได้นะครับ แต่โดยโดยรวมแล้วนะครับ ตัวของตะกรุดเองนะครับ ก็ ตัวลักแล้วก็ตัวชัญญาเรือหรือก็เชือกเนี่ยครับ ก็สภาพก็ยังดีอยู่ นะครับ โดยมากแล้วนะครับ เราก็จะเห็นตะกรุด ของ สายนี้หรือว่าเกจิอาจารย์ท่านอื่นนะครับ ก็พอทำการถักเชือกเสร็จเขาก็จะทำการลงรักน้ำเกลี้ยงนะครับ แต่ว่าดอกนี้ก็คือว่าเขาจะ มีการนำชัญญาเรือนะครับ พอกเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่ง ซึ่งลักษณะนี้นะครับ เป็นลักษณะที่หายากมากๆเลยนะครับ เพราะว่าโดยส่วนมากเราก็จะเจอเฉพาะที่ลงรักเพียงอย่างเดียวนะครับ การใช้ชัญญาเรือในการที่มาพอกตะกรุดหรือว่า ผสมกับพระปิดตาตามประวัติการสร้างนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ เพราะว่าการเป็นอยู่ของคนในสมัยนั้นนะครับ เขาอยู่กับน้ำนะครับ อยู่กับเรือครับ ใช้เรือเป็นพาหนะ เขาใช้ชัญญาเรือในการที่ซ่อมเรือนะครับ แล้วก็ใช้เป็น ของ เหมือนกับเป็น ของสามัญประจำบ้านนะครับ ใช้ในการพวกรักษาของกันน้ำกันอะไรครับ ก็ไม่ได้แปลกอะไรเลยนะครับ ที่เขาจะนำชัญญาเรือมาทำผสมกับ พระหรือว่าเอามา พอกที่ตะกรุดนะครับ เอ่อ แล้วก็จุดอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องพิจารณาครับ ก็คือเชือกนะครับ เชือกของหลวงปู่เอี่ยมที่ทำตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ก็จะเป็น ก็จะเป็นเชือกป่านนะครับ สมัยนั้นนะครับ อ่า ตัวเชือกเองนะครับ ถ้าเป็นจุดที่ลักหลุดออกไปนะครับ เอ่อ เชือก เชือกก็จะมีความก่อนนะครับ แล้วก็เหมือนกับมีความแห้งมากนะครับ แห้งมากแล้วก็บาง บาง บางจุดนี่คือแบบ เอ่อ เชือกนี่คือป่นเป็นไม้นี่นะครับ เหมือนที่เราแบบจะคุ้นๆกันนะครับ ที่เขาบอกว่าถ้าเชือกเก่ามากๆแล้วก็คือก็จะแห้ง แล้วก็ลักษณะเหมือนป่นเป็นไม้นะครับ ซึ่งดอกนี้ก็จะเห็นไม่ชัดเจนมากนะครับ เนื่องจากว่าตัวลักแล้วก็ตัวชัญเรือเองนี่เขาค่อนข้างจะยังคุมผิวอยู่นะครับ ก็จะมี เอ่อ ผิวเปิดลักษณะแบบนี้นะครับ เชือกก็ยังแบบว่าไม่ได้ก่อนมากนะครับ ก็ยังเห็นเชือกที่เป็นเชือกอยู่นะครับ เพราะว่าเชือกอะครับ ก็คือถ้าเกิดเขายังมีลักหรือมีอะไรหุ้มรักษาอยู่ ตัวเชือกเองเขาก็จะยังคงสภาพอยู่นะครับ อ่า ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกดอกหนึ่งนะครับ ที่เป็นดอกที่ผมใช้ติดตัวเป็นประจำนะครับ ดอกนี้นะครับก็จะเป็นดอกเหมือนกับ เอ่อ ทั่วๆไปนะครับที่เราเจอนะครับ ก็จะทำการถักเชือกแล้วก็ลงรักเลยนะครับ แต่ดอกนี้ผ่านการใช้งานหนักมาพอสมควรนะครับ ก็คือเราจะสังเกตได้ว่าตัวรักเนี่ยก็คือล่อน ล่อนออกไปเยอะมากเลยนะครับ อ่า แต่การล่อนของรัก รักออกไปแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เราเห็นลักษณะของ ของเชือกที่หุ้มอยู่นะครับ ที่เรา ที่เราจะได้ยินว่าแช่ง เออ เชือกนะครับ แห้งป่นเป็นไม้นะครับ ซึ่ง ซึ่งถ้าเราเจอตะกรุดลักษณะนี้นะครับ เขาไม่ได้แห้งป่นเป็นไม้อย่างเดียวนะครับ เขาก็จะมีการรัดแล้วก็ปะปนกับตัว เอ่อ ผงยาแล้วก็ตัวคราบเหงื่อไคลแล้วก็ตัวรักนะครับ รัดกลืนเป็น เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีบางจุดที่แบบเขาไม่ ไม่ได้มีรักหุ้มอยู่อย่างเงี้ยครับ ก็จะแห้งแห้งมาก แล้วก็ แล้วก็เหมือนกับลักษณะป่นๆนะครับ ที่เขาเรียกกันว่าป่นเป็นไม้นะครับ อ่า ดอกนี้ก็จะมีกายภาพที่มีความเก่าที่ทำให้เราแบบพิจารณาความลึกของอายุของตะกรุดได้ดีมากๆเลยนะครับ ครับ เอ่อ ทีนี้เราก็จะเห็นนะครับว่าตะกรุดแต่ละดอกเนี่ยกายภาพของเขาก็จะแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับการใช้งาน เอ่อ การ การเก็บรักษานะครับ แต่ละดอกก็จะ ก็จะมีกายภาพที่อาจจะแตกต่างกันได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่จะต้องเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือเรื่องของความเก่า การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ ว่ามี ว่ามี เอ่อ อะไรบ้างที่เราต้อง ต้องพิจารณานะครับ เอ่อ เอ่อ เดี๋ยวผมจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ เกี่ยวกับ การพิจารณาตะกรุดของ ของสายนี้นะครับ เอ่อ เราจะเห็นว่านะครับ ตะกรุดบางดอก ที่เราเห็น เอ่อ ทั่วๆไปนะครับ บางดอกเนี่ยเชือกเขาจะ เชือกเขาจะหายไปหมดเลยครับ ก็จะมี ก็จะมีติดแบบบางทีบาง บางดอกนี่คือติดเหลือแค่ตรงกลางนะครับ ตรงกลาง หรือไม่ก็ติดตรงปลาย หรือไม่ก็มีบางดอกก็อาจจะ ด้านหนึ่งก็จะคือหลุด หลุดลงมาเหลือประมาณครึ่งดอกเลย อืม ลักษณะนี้นะครับ ก็เรา เราก็ประเมินได้เลยนะครับว่า เอ่อ เป็นการหลุด อ่า จากการใช้งานนะครับ หนึ่งนะครับ เป็นการหลุดจากการใช้งาน เอ่อ ตามกาลเวลานะครับ เอ่อ อย่างที่สองนะครับ ก็คือเกิดจาก เอ่อ การที่เขาตั้งใจให้หลุดนะครับ เพราะว่าบาง บางท่านนะครับ ที่เขาได้ตะกรุดมานะครับ ซึ่ง ซึ่งเขาก็ เกิดความสงสัยนะครับว่า ตะกรุดเนี่ยก็คือว่ามี มีการลง อักขระเลขยันต์หรือไม่นะครับ เขาก็จะทำการ เอ่อ เอาเชือกออกนะครับ ก็คือ เอามีดนะครับ ค่อยๆแบบ ตัดเชือกออก เลาะเชือกออกไปเลยนะครับ เพื่อดูรอยจาน เอ่อ ผม คือ คือผมคิดว่านะครับ ถ้าเรามีหลักการในการพิจารณา เอ่อ กายภาพหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของตัววัตถุแล้ว ผมคิดว่า เออ การที่เราไป ไปเอาเชือกออกเพื่อดูรอยจาน ผมคิดว่ามัน มันอาจจะเป็นวิธีที่แบบ เอ่อ ที่ ที่อาจจะไม่ค่อย เอ่อ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า บางทีเราไปเอาออกมานะครับ เราไปเจอตะกรุดที่ เขามีการจานด้านในแค่ด้านเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าด้านนอกเราก็อาจจะไม่เจอรอยจานเลย หรือไม่ก็ ตะกรุดเกิด การสึกกร่อนมากนะครับ รอยจานหรือรอยขีดอักขระเลขยันต์ต่างๆ เขาก็จะจางลงไปนะครับ ทำให้เราแบบ ก็อาจจะไม่ได้ ไม่ได้เห็นอะไรเลย อย่าง อย่างดอกนี้นะครับ ก็คือว่า เอ่อ ตอนที่ส่องลงไปนะครับ หารอยจานด้านนอก ก็จะเห็นเป็นลางๆนะครับ ก็คือมัน มันไม่ชัดแล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมเกริ่นมาก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าการจานยันอักขระเลขยันต์เนี่ย เขาก็จะมีการจานทั้ง ด้านเดียวแบบด้านเดียวแล้วก็ทั้งสองด้าน อย่างดอกนี้นะครับ ก็จะมีการจาน ยันอักขระด้านนอกด้วยนะครับ ก็คือเราดูตรงปลายนะครับ อันนี้ก็คือผมไม่ได้แกะออกมานะครับ ก็จะเห็นรอยจานที่อยู่ด้านนอกเลย อ่า ตรง ตรงนี้ก็คือเราอาจจะไม่ได้เจอ รอยจานแบบนี้ทุกดอกนะครับ เอ่อ แต่ผมคิดว่าถ้าเราพิจารณา ตัวกายภาพของตัวตะกรุดก็ได้นะครับ ไม่ ไม่ต้องแบบไป ไปเอาเชือกออกเนี่ยครับ แต่ว่าการเอาเชือกออกก็ ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แต่ว่าผมแค่แบบ เออ อยากให้ลอง ลองใช้วิธีการพิจารณาตัว ความเก่าของตะกรุดเนี่ยครับ หากเราไม่มีตะกรุดของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เราสามารถใช้ตะกรุดของพระอาจารย์ท่านอื่นนะครับ ของลูกศิษย์ท่านนะครับ ก็ ก็เป็น เครื่องรางแล้วก็เคล็ดวิชาที่สืบทอดมาจากหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ก็สามารถใช้ ใช้ได้เช่นกันนะครับ เอ่อ หวังว่า จะมีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ในการดูและพิจารณาตะกรุดของหลวงปู่เอี่ยมที่ ที่แท้ทันยุคนะครับ เอ่อ ขอให้ พุทธคุณหนุนนำพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ